สวัสดีจ้าเด็กๆ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในบทที่ 3 เรื่องของจำนวนจริงนะลูกนะ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือสมบัติของจำนวนจริง มาดูสมบัติของจำนวนจริงกันว่ามีอะไรบ้าง มาดูนะคะ คุณสมบัติการเท่ากันของจำนวนจริงก่อน การเท่ากันเนี่ยมีสมบัติอะไรบ้าง ข้อที่ 1 สมบัติการสะท้อน reflexive law นะลูกนะ สะท้อนยังไงล่ะ ถ้า A เป็นสมาชิกของจำนวนจริง แล้ว A เท่ากับ A A เท่ากับ A มันเป็นยังไงนะครูเบียร์งงนะเนี่ยอย่างเช่นครูเบียร์บอก5ไง5มันก็สะท้อนมาเป็นอะไรคะ5 5ก็ต้องเท่ากับ5แหละนะถ้าครูเบียร์บอก square root 2มันก็ต้องเท่ากับอะไรลูกมันก็ต้องเท่ากับ square root 2แหละ มันเป็นการสะท้อนไง สะท้อนนะคะ เครื่องหมายเท่ากับลักษณะคล้ายกระจกใช่ไหมลูกสะท้อนไปค่าเท่าเดิมมาดูสมบัติข้อที่ 2 สมบัติที่ 2 บอกว่าการสมมาตร symmetric law นะคะ สมมาตรนี่หน้าตาเป็นยังไงครูเบียร์คือว่าถ้า A มันเท่ากับ B แล้ว B มันก็จะเท่ากับ A ด้วย มันสมมาตรกัน เช่นถ้าครูเบียร์บอกว่า x เท่ากับ 7 จากสมบัติการสมมาตรครูเบียร์ก็จะได้ว่า 7 มันก็จะต้องเท่ากับ x ด้วย นี่อันนี้สมบัติการสมมาตรมาดูข้อที่ 3 สมบัติการถ่ายทอด ถ่ายทอดเป็นแบบไหนนะชื่อคุ้นๆนะคะ ถ่ายทอดนะคะ transitive law นะ ถ้า A มันเท่ากับ B B มันไปเท่ากับ C เพราะฉะนั้น A ก็จะเท่ากับ C ด้วย เช่นอะไรลูก เช่นถ้าครูเบียร์บอกว่า RM เท่ากับ 10 นะคะ แล้ว 10 มันก็ไปเท่ากับ K มันจะได้ข้อสรุปว่าอะไรลูก ก็จะได้ข้อสรุปว่า M กับ K เนี่ยมันต้องเท่ากัน เพราะต่างก็เท่ากับ 10 เหมือนกันมาดูสมบัติข้อที่ 4 สมบัติข้อที่ 4 การบวกเข้าด้วยจำนวนที่เท่ากัน ดูเห็นไหมมี A กับ B เท่ากันแล้วนะ แล้วครูก็บวก C เพิ่มเข้าไป ถ้า A กับ B มันเท่ากันอยู่ บวก C เพิ่มเข้าไป มันก็ยังคงเท่ากันนะคะ เช่นอะไรลูก เช่น ถ้าครูเบียร์บอกว่า T มีค่าเท่ากับ 2 เพราะฉะนั้นถ้าครูต่างก็บวกเข้าไป ถ้าครูเอา t บวกเข้าไปด้วย 5 มันก็ต้องมีค่าเท่ากับอะไรคะ2บวก5ด้วย อย่างนี้ลูกเป็นการบวกเข้าด้วยจำนวนที่เท่ากัน สมบัติข้อที่ 5 เมื่อกี้เป็นบวก อันนี้เป็นการคูณนะคะ ก็คือถ้ามี a กับ b เท่ากันแล้ว แล้วครูคูณ c เข้าไป คูณ c เข้าไป ค่ามันก็ยังจะเท่ากันอยู่ เช่น บอกว่าตัว y y มีค่าเป็นลบ3ถ้าครูคูณเข้าไปละถ้าเกิดครูเป็น 2y 2คูณ y เข้าไป มันก็จะมีค่าเท่ากับ2คูณกับลบ3ด้วย แบบนี้นะลูกนะ อันนี้เขาเรียกว่าสมบัติการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากัน